วันนี้เกจะมาหัดหุงข้าวเองกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงจะรอดไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกทำไงแม่
ก็เอาข้าวใส่ไปในหม้อ หุงถ้วยเดียว
ใช่แล้ว
ล้างอะไรที่มันติดกับข้าวออกส่งน้ำแล้วเราก็มาเติมน้ำสะอาด สอนให้น้องเกดหุงข้าวครั้งแรก
ใส่ไหนอะ
นี่ พอ
มัน
ไม่ต้องเยอะ ถ้าเยอะแล้วมันจะแฉะ ถ้าน้ำน้อยเกินไปแล้วมันก็จะดิบ
โอ้ย
ไหนขอดูหน่อย ไหน น้ำถ้าเยอะไปมันก็จะแฉะใช่ไหม ถ้าน้อยไปมันก็จะดิบ นี่เราก็ต้องสังเกต นี่ประมาณนี้แหละ นี่เห็นไหมประมาณนี้
จุ่มโอ้โหหายไปเกือบครึ่งนี้
อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เช็ดหม้อข้างนอกให้สะอาด ให้มันแห้ง ลุกยกตูดหม้อด้วย เช็ดตูดหม้อให้แห้ง
เดี๋ยวก่อน เอาให้เสร็จทีละอย่าง
ใช่ใช่
แห้งแล้ว
เช็ดให้แห้ง เวลาแม่ไปธุระก็จะได้ หุงข้าวให้แม่หน่อย
เขาให้เอาฟองออกไม่ใช่เหรอ
ฮะ มันแล้วแต่ข้าวไง นี้มันเป็นข้าวหอม ถ้าข้าวแข็งเราก็จะต้องใส่น้ำเยอะ อันนี้มันเป็นข้าวหอม บ้านเรากินข้าวหอม
หอมมะลิ
อ่ะมา มา
ไปกัน
เอาก่อน
อย่างแรกก็เปิดฝาหม้อ
ใช่ หม้อนี้มันก็จะนานหน่อย นี่ เราต้องเช็ดให้สะอาด แล้วก็ปิด
นี่ไง
ทำให้มันดีๆนะ มันลงล็อก แล้วก็ปิดฝา
ลง
ใช่ใช่
ยังแล้ว เรา
เสียบปลั๊ก จับอ่ะ แม่บอกว่าเวลาจับปลั๊กอ่ะ อย่าจับตรงนี้ จับตรงนี้ก็พอ
อ๋อ
นี่เขามีตัวของเขาเนี่ย นี่
โอเค
อย่า นี่ไฟมันจะช็อต แต่ว่า ที่บ้านมันมี safety cut อยู่แล้ว กันไฟช็อตไฟดูด มันจะตัด แล้วเราเห็นไหม เมนูหุงข้าว
ข้าวสวยข้าวต้มข้าวกล้องข้าวผสมข้าวเหนียวเค้กขนมปังแล้วก็มีตุ๋นอาหารด้วยนะคะแบบดีมากๆนี่เหรอข้าวสวย
ใช่ เราหุงข้าว เอาแล้วก็กดไปใช่ใช่
แล้วก็ยังไง
เดี๋ยวมันก็จะทำเองแค่นี้แหละง่าย ก็บอกแล้วว่ามันง่าย
แล้วมันไม่ขึ้นเลขที่หนูหุงเหรอ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น เป็นหุงข้าว
อ๋อ
ใช่
นี่ไง
นั่นแหละ เสร็จแค่นั้นแหละง่ายไหม
เป็นรูปหุงข้าว
โอเค เวลาแม่บอกว่า
นี่มันยังไม่มา
หุงข้าวให้แม่หน่อย แม่ไปธุระ ไอ้นู่นนี่จะได้หุง
แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ง่ายนิดเดียวหุงข้าว
เฮ้ยอันนี้มันออก เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดซาวกัน ว้าว เหมือนจะนุ่มๆนะเละไหมอะ
ไม่เละพอดี
ตรงนี้
นี่ง่ายไหมคะ
ง่ายมากค่ะ
ค่ะ เรียบร้อย หุงข้าวง่ายนิดเดียว
ใช่
ทำดีๆพอดีเลยนี่เห็นไหม
โอ้ยร้อนมาก
ไม่แข็งไม่ดิบ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เกดด้วยนะคะบ๊ายบาย